2 1ไปเลยครับผม
ไปอ๋อแม็กกี้
1ไปเลยครับผม
โอ้สายฮาร์ดสถานี่โคตรโหด
เอาแล้วครับพ่อลูกอ่อนไปแล้วครับโอ้โหซอยยิก
ยอด ซอยค่อยแน่
เห็นแล้ว
โอ้มี
มาตรงนี้เร็วเลยพอรับโค้งมาแล้วไม่มีกล้องแล้ว เบา
เอามีกล้องเหรอตรงเนี้ย
มีกล้องแล้วตอนนี้แบบ
ไหนมีกล้อง
แถวๆนี้ครับแถวๆนี้เห็นยืนอยู่คนนึง
เราต้อง
แถวๆหินนะครับหินนะ
ให้เสียงด้วยนะห้ามเหนื่อยเก็บอาการไว้
2 1ไปเลยครับผม
ไปพี่
ขาสั้น
ฮะ
ขาสั้น
อ๋อ อ๋อตรงนั้นตาตรงนั้นเลยเหรอ
เอาเปรียบอ่ะ
ขาสั้นจริงก็เหมือนกิ๊กอะ
เออ
แม่
ไปด้วยเลยว่ะ
แม่ อีกด้วย
ไม่หลบให้จริงๆเว้ย
อย่าทักดิอย่าทักดิ
ไล่ไปสองคนเลยไม่หลบให้ขวางแม่งอยู่งั้นน่ะ
10 วิครับผม
ถามไหมว่าตามทันไหมไม่ทันหรอก
เอาสิวิ
โอเคชิดซ้ายครับ
นี่มีแต่ด้วย
นี่
5 4 3 2 1
ไป เอาเซ็นเซอร์อยู่ตรงเกตสตาร์ทเลยครับ
นู่นนะนู่นเลยครับผม
อ๋อ
ตรงขวามือน่ะ
อ๋อครับ ไปแล้วพี่เจอกันครับ
3 2 1 0ไปเลยครับ
เจซี ก็ ฝนตกหนักเลยดู
ร้องดีกว่าครับ นี่ อ้อต่อเลยเดี๋ยวผมจะมีเอฟเฟกต์แล้ว เบื้อง
เป็นท้องฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นทางฟ้าใส
แบบไม่ต้องมีดนตรีร้องดิบเลย
ตัวฉันมีจาน้ำหนึ่งใบ
ดิบ พร้อมมาแล้วพร้อมมาแล้ว พร้อมมาแล้ว
กับของฟืนที่วางอยู่เดียวดาย
กินแล้วกินเหล้าอ๋อต้องแพนหน่อยแพน
วันเก่าๆ
ต้องแพนหน่อย
เลยผ่าน เลยไป
ตัวฉัน
ดูว่าฉันมีการน้ำ
ไป
ทำไมวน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 อย่างนี้
วนลูป เนื้อเพลงวนลูป
อยู่เดียว
ตายแล้ว
ผมว่าร้องเป็นปีอะมันก็ไม่จบอ่ะ
2 1ไปเลยครับ 3 2 1 0ไปเลยครับ
โชคดีครับ นะครับ โอ้โอ้โอ้
เมื่อก่อนผมเป็นแชมป์สเก็ตประเทศไทยนะมึงไม่เคยรู้เลยผมมีรูปถ่ายคู่กับพี่หลังด้วยกอดคอแล้วก็
สเก็ตสี่ล้อไงสเก็ตสี่ล้อ
สเก็ตสี่ล้อ ผมเป็นแชมป์ประเทศไทย
รุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหนสเก็ตสี่ล้อ
อุ้ย อุ้ยพูดอะไรออกไปอุ้ยพูดอะไรออกไป
ถอยหลังได้ป่ะสเก็ตสี่ล้อ
ฮะ
ถอยหลัง
รุ่นเด็กสนามนิโดอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
ถอยหลังปุ๊บกระโดดข้ามจักรยานก็ได้ครับ
โอ้โห
แล้วเลี้ยวสลับเท้าได้ไหม
ผมแชมป์ประเทศไทยครับ ผมถอยหลังขาเดียวก็ได้ครับ
โอ้ยของจริง เอาจริง
มีรูปอยู่ครับที่บ้านเป็นอัลบั้มเลยครับ
รุ่นลานสเก็ตสมัยลานสเก็ตนั้นผมเด็กอยู่เลย
ลานสเก็ตเส้นถ้ำครับ ผมเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห รุ่นสเก็ตสี่ล้อโอ้เก่ามาก เก่ามากแม่งเด็กๆอยู่เลย
ไปโชว์มาแล้วอีเปียกงงเลยเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันหมดเลยผมเอาสเก็ตไปเล่น ไม่เชื่อให้ดู IG ผมไปโชว์เลยครับ งงอ่ะเด็กๆงงอ่ะลุงอ่ะลุงหูยลุงลุงลุง
รู้สึกว่าที่เบรกมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ผมไม่ใส่เบรกผมถอดออกเพราะใส่เบรกไม่โปรมันแค่สกิดสกิดสกิดสี่ล้อสกิดเบรกปึ๊บ ไม่มี
นี
พวกอัน่นั้น baby ที่ใส่ล้อเบรกหน้า baby
เอ้ยอย่า เฮ้ย ถ้าดันก็ไปเลยครับพี่ พอกันพอกัน ไม่ไหว มีเนินมีเนิน เอาละครับ หมดแรงครับ หมดแรงหมดแรง
ตัดแล้วเนาะ
ตัดแล้วครับ ตอนนี้สบายสบายแล้วฟรีรันละ หายทำไมนานจังเลย เก้ทำไมพี่
หลุดแบงค์หลุดตั้งแต่หัวเลย
อ๋อ อันแรกเลยครับ นึกว่าไว้กินน้ำ
เดี๋ยวมาดูกันเต็นท์ท้ายกระบะนะครับ จะรอดไหมไฟชิดเอาอยู่ไหม
ก็เดี๋ยวมาดู
ฝนตกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะพี่
3 ชั่วโมงได้3 ชั่วโมงได้ก็คือตกนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูครับ
3 ชั่วโมงได้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
รอดเอ้ยแต่แห้งเนี่ยน้ำกิ้งด้วยดีดีดี
โอ้ย เฮ้ยน่าจะรอดครับโอ้ย
เนี่ยน้ำกิ้ง
แต่อันนี้ซื้อแบบว่าไอ้ลาซา
นี่ดูน้ำกิ้งเนี่ย
เดี๋ยวใครช่วยเปิดไฟอันนี้คือ Lazada นะคือเขาเซลล์แต่ที่ว่ายี่ห้ออื่นมันอยู่ประมาณ 3,700 3,200แต่ว่าอันนี้ผมได้มาราคาแค่
3,000 กว่าบาทเลย เห็น
2,700
ผมเปิดไปแล้วพี่ผมเช็คดู3,000กว่าบาท
เออใช่ผมได้มาแค่ 2,700
แต่ราคาจริงมัน3,800อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้พี่ซื้อวันส่วนลด
เออใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่พี่รุ่นแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> งงเนี่ย
เดี๋ยว
งงเพราะมันมืดหรืองงเพราะ
มันมืดมันมืด
อ๋อมืดใช่ไหม
มันมืด
ไม่ค่อยได้คำ
อ๋อไม่ค่อยได้ทำแต่เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ารอดไหม โอ้เฮ้ยรอดอ่ะ
โอ้ยมันแห้งว่ะ โอ้แห้งเลยพี่
โอ้ย
ผ่านนี่ไม่เปียกเลย
โอเคผ่านแต่อันนี้ผมขอบอกว่าพอดียืมเพื่อนบันไดยืมเพื่อนใครอย่างเงี้ยก็ควรจะมีบันไดเพราะว่าผมตัวเตี้ยเมื่อวานเมาขึ้นไม่ได้จะให้เพื่อนมาเก็บ
เนี่ย อ๋อ เจ้าของยังเกรงใจเลยไม่กล้าเอาไปใช้เลย เนี่ยยังแห้งเลยเนี่ย
รอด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 
เตียงยังแห้งเลยพี่ผ่านโอ้โหดีอ่ะพี่ดู ฝนตกขนาดนี้รอดนี่
เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าไม่รอด
น้ำลงกระบะไหมพื้นเปียกไหมไม่เปียก
เว้ยมันใหม่อยู่เว้ย
โอ้ยไม่รอด
มันใหม่อยู่
เออ
มันใหม่อยู่
เอ้าไอ้ห่าลืมเปิดพัดลมทิ้งไว้อ่ะ
มันคุมท้ายกระบะเลยพี่
พัดลมนี้ก็ทนนะ เฮ้ยไอ้กอนมารีวิว3 ชั่วโมงแบตไม่หมด เฮ้ย
เฮ้ยดีว่ะกี่บาทพี่
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ใช้ได้
ซื้ออะไร ซาตา
เฮ้ยอันนี้1,300 1,390
อ๋อราคาก็ตามนั้นดี
เฮ้ยใช้ได้แล้วชาร์จแบตได้ด้วยนะชาร์จ
ราคา
USB ได้ด้วย
3 ชั่วโมงแบบไม่หมดโอเคผ่าน
เออแบตไม่หมดโอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน
เปิดข้ามคืนได้ก็จบสัก 7-8 ชั่วโมงอ่ะข้ามคืนได้จบ
ใช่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  โอ้ยผ่านพัดลมผ่านด้วยรีวิวพัดลมอีกอันหนึ่ง
ได้อยู่ แรงด้วยใหญ่ดีด้วยต้องมีแบตมันจะสะดวก โอ้ work ดูกันนอนโคตรสบายเลยพี่ พี่ผ่านเกินคาด
อ่ะแล้วมีหมูแค่2 ตัวอ่ะไปดูหมูตัวที่3ดิ
<laughs> เดี๋ยวไป ดูที่วันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมารีวิวก่อน
ฮะ
หมูตัวที่1ไม่รอด
สร้างบ้านบนหาดทราย ไม่ผ่าน
ใช่เออ
ไม่ครับดูแล้วข้างล่างไม่น้ำไม่เข้าข้างล่างน้ำเข้านี่เลยครับ
อ๋อเขาย้อนขึ้นมาตามลม
ย้อนขึ้นเข้าอย่างนี้เลยเพราะว่านี่ตรงเนี้ยมัน ตรงเขาเรียกอะไรตรงที่ระบายอากาศมันแค่นี้เอง
อ๋อไฟที่มันสูงไป
มันคุมไม่ถึง
มันต้องครอบเลยจริง
ใช่มันต้องครอบเลย
ก็เลยย้อน
เป็นทางน้ำลงมาเลย
มันคือเต็นท์หน้าหนาวเต็นท์นั้นเต็นท์หน้าฝนครับไฟชิดใหญ่ไฟชิดเล็กไป
ที่มีสั่น
อากาศ เนี่ยเราไปเตรียมตัวนอนบ้านผม ไปดูเต็นท์เสกก่อน นี่เสกรอดไป
หัวเราะไปเถอะมึง
มาที่ขิงก่อนหัวเราะไป
ถ้ารอดนี่คือเต็นท์เทพมากอ่ะ
ผมสายขิงผมอ้อขิงแล้วอ้อขิง
หัวเราะไปเถอะมึง
ถ้ารอดนี่แบบ
ดีครับดีครับมีเป็นเพลิงกันเลยทีเดียวเชียวตอนแรก
โคตรเทพอ่ะ
เพิ
มีกอไม้ด้วย
งรับลมเพิงรับลม
เอาแล้วเสกเอาไททันมาอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ขอโทษยังไม่ 4 ทุ่มได้ใช่ไหมบีนี่ตอนแรกพูดนี่แกขาย
อ๋อก็มีอย่างนี้
แกก็ขายหมาล่าเมื่อเช้า
เพิ่ง
บ้าแล้ว
เละ
เฮ้ยพรุ่งนี้ได้ขายหมาล่าเอาอยู
เฮ้ยได้อ่ยู่
โอ้โหไม่ได้ปิด มันไม่ได้ปิดไง
ถ้าปิดรอดนะ
ผมว่ารอด
ไม่นี่เทคนิคการกางไฟชี้แกน้ำไหลลงข้าง
อันนี้เป็น โอเคผูกต้นไม้หาต้นไม้ผูกไง
ใช่ใช่โห
เดี๋ยวก่อนนะประเด็นคือว่าจะนอนได้หรือเปล่า อ๋อได้อยู่
โอ้ยได้ว่ะไม่แย่ไม่แย่
เฮ้ยโอ้ยได้เอ้ยน้ำอ่ะน้ำที่ฝาอ๋อเราเอาจากตรงนี้
ละออง
นิดหน่อยนิดหน่อย
เฮ้ยได้นิดหน่อยโอ้ไม่แย่ไม่แย่
เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่เอ้ยรอดได้ไงวะ
เอาเช็ดชู่ซับๆหน่อยได้อยู่
รอด
โอ้ไม่แย่
ได้ผมไม่ต้องซับน้ำตาละ
<laughs> เหลือหมูตัวเดียวนอนกับผมเลยนอนบ้านผมเลยคืนนี้
อ๋อไม่มีไฟชี้
อ๋อนี่ทางวิ่งเทรล
แสดงว่าการมาอยู่ในเนี้ยไฟชี้สำคัญ
ไอ้ทางวิ่งเทรลฝั่งนู้นครับ
เอานู่นเอา
ฝั่งที่เราขึ้นฝั่ง
แสดงว่าไฟชี้สำคัญครับ
ช่วยไว้ไอ้ที่ช่วยไว้
ไฟชี้ช่วยไว้ไฟชี้ช่วยไว้เพราะฉะนั้น
นี่เราเปิดเต็นท์ไว้เนี่ยแต่ถ้าปิดนี่คือไม่เข้าเลยนะ
ถ้าปิดนี่คือรอดเลยอ่ะ
ตอนนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงครับอามารยาทของแคมปิ้งไม่เกิน4 ทุ่มแต่อันนี้พอดีเพิ่ง2 ทุ่ม
2 ทุ่มกว่า
เพิ่ง2 ทุ่ม
แต่มันมืดเพราะฝนตกอ่ะ
เหรออาจจะเสียงดังไปนิดขออภัยผม
ผมมีไฟอย่างดีด้วย ครบเฮ้ยผ่านครับเลยผ่าน
กูเลยอดขิงน้าเลย
กะว่าน้ำท่วมแล้วเนี่ย รอดเฉย
รอดเฉย
ตัววันนี้ คน นอนคอนโด2 คนครับผมกับเพื่อนนี่เต็นท์ท่วม นอนคอนโดเดี๋ยวผมจะบอกคอนโดผมน้ำท่วมไหมผมไปเช็คก่อน น้ำท่วมนี่อายเลย โอ๊ย มันต้องรอดสิ โอเค ของเขาดี